ใช้ อาจารย์วิเคราะห์บทบาทตัวเองได้ชัดว่าตัวเองจะต้องนำไปใช้อย่างไรนะคะนี่มีอยู่นิดหนึ่งนะคะที่จะตอบท่านอาจารย์นะคะที่บอกเรื่องความรู้ไม่ใช่เด็กเอาความรู้พอประมาณแค่นี้อะไร เคยมีเด็กถามคุณครูที่โรงเรียนคุณครูก็ให้เด็กอ่านหนังสือทำการบ้าน เด็กก็บอกว่า อาจารย์แค่นี้แหมเราเรียนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอะพอประมาณแค่เนี้ยพอละ คุณครูตั้งคำถามแล้วให้เด็กคิดว่า นักเรียน เธอจบแล้วจะไปเรียนอะไร ถ้าเธอคิดว่าแค่นี้พอแล้วจะสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ไหม เด็กก็คิดเลยนะคะโอ้ยังไม่ได้ แล้วศักยภาพเราทำต่อได้ไหมได้เพราะนั้นเมื่อตะกี้ที่บอกว่าพอประมาณแค่เนี้ยการบ้านสัก5 ข้อพอแล้วอ่ะมันใช่ไหม เด็กเขาก็จะตอบว่าเองไม่ใช่แล้วต้องทำอีกเพราะนั้นคำว่าพอประมาณในที่นี้หมายถึงพอประมาณในศักยภาพตนแต่ ต้องเต็มศักยภาพ ถ้าสมมุติว่าเด็กบอกว่าทำการบ้านศักยภาพสามารถทำได้เลย10 ข้อแต่บอกขอทำ5 ข้อเถอะแสดงว่านั่นยังไม่พอประมาณนะพอประมาณคือต้อง10 ข้อเต็มตามศักยภาพตอบท่านอาจารย์เมื่อกี้เนี่ยนะคะ